สวัสดีครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ เปิดคอร์สโหราศาสตร์ไทยนะครับ ภาคเบื้องต้นและภาคพยากรณ์ ทั้งในรูปแบบชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ โดยสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาวัดราชนัดดานะครับ นายกสมาคมท่านอาจารย์พินโยพงษ์เจริญนะครับ นี่ก็ผมเองก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นอาจารย์ประจำนะสอนในวิชาโหราศาสตร์ไทยของสมาคมนะครับ แล้วก็ หลักสูตรเนี้ยอำนวยการสอนโดยท่านอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ ก็ทั้งในรูปแบบทั้งชั้นเรียนและออนไลน์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละนะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ติดต่อได้นะครับ หลักสูตรโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น หก เดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาทจ่ายเป็นรายเดือนนะครับ ทุกวันพุธครับ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาหลักสูตรโหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์สำหรับผู้ที่มีความรู้ทฤษฎีเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คนที่รู้เรื่องดวงชะตาแล้วนะครับ เดือนละ หนึ่งพัน บาททุกวันพุธนะต่อกันเลยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกานะครับ ใครที่เลือกเบื้องต้นเนี่ยแนะนำให้เรียนหลักสูตรเดียวพอนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องข้ามขั้นเดี๋ยวจะงงเนาะอ่า แต่คนที่รู้แล้วเนี่ยสามารถเรียนได้ทั้งสองคอร์สก็คือกลับมาปูพื้นฐานก็ได้นะครับ แล้วก็ต่อยอดพยากรณ์ก็ได้ แต่ท่านต้องมีความรู้มาแล้วเนาะเริ่มวันพุธที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติวัดราชนัดดาราม ศูนย์ หก สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า หก เก้า สาม ติดต่อทางนี้นะครับ คุยรายละเอียดกัน อันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ณตรงนี้ครับ สวัสดีครับ อ่ะ มาลัคนาราศีธนูครับ ดวงชะตาเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีธนู กุมภาพันธ์เป็นยังไง ราศีธาตุไฟนะ ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสนะ ดาวพฤหัสเนี่ยไม่มีปัญหา ยังอยู่ในภพที่สามของดวงชะตานะครับ ได้ณระอุดมเกณฑ์ นะครับณระคือ วุโธชีโวสุโก เล่าสหัตตนุพันธุเคราเอาปัตตนิและลาภา ดาวพฤหัสอยู่ในภพสหัชชะ หมายถึงตัวเองเป็นอุดมเกณฑ์ อันนี้ดีแล้วจุดที่หนึ่ง ทีนี้เราไล่ทีละดาวทีละวันนะ ว่าแต่ละวันดาวดวงไหน คือเดือนนี้ดาวย้ายกัน สี่ห้า ดวง งั้นก็ต้องค่อยไล่รายละเอียดกันไปนะครับ เริ่มจากดาวพระพุธครับ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพุธย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน ดาวพุธคืออะไรครับ ดาวการงาน ดาวปัตตนิ หนึ่งแล้วนะ เงินมาจากการงาน นะครับ งานหมายถึงเพิ่มขึ้นไง รายได้เพิ่มขึ้นเงินเดือนขึ้นโบนัสมากขึ้นมีเงินพิเศษเข้ามาจากการทำงาน นะครับอาจหรืออาจจะได้ตกเบิกกรณีของเป็นข้าราชการอะไรต่างๆนานาหรือมีรายได้มากขึ้นเงินพิเศษนะครับสองเงินที่เกิดจากคู่คู่ครองนะคู่ครองเขามีรายได้มากขึ้น ก็ เป็นอานิสงส์มาถึงเราด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการเจรจาติดต่อใครที่ทำธุรกิจค้าขายหุ้นส่วนนะเราไปเป็นหุ้นส่วนบริษัทหรือหุ้นส่วนร้านค้าหรือหุ้นส่วนธุรกิจกิจการดี ทั้งเราและเขาทั้งหุ้นส่วนและตัวเรา ก็ดีกันไปด้วยกันนะครับแต่นี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเนี่ยดาวพุธดวงเดียวนะส่งผลดีต่อดวงชะตาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของท่านเนี่ยคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เขาเป็นเกษตรแปลว่าอะไรการเงินก็มั่นคงอ่าการเงินก็มั่นคงอันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีและดาวพุธเข้ามาก็เป็นคู่สมพลกับดาวเสาร์อันนี้ถือว่าสวยงามนะครับอ่ะต่อไป ดาว พระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์คือเจ้าเรือนสุภะผู้หลักผู้ใหญ่เห็นไหมดาวอาทิตย์โคจรเข้าไปพบกับดาวพฤหัส เป็นคู่มิตรกันอาทิตย์เป็นมิตรกับครู พฤหัสคือดาวประจำตัว อาทิตย์คือดาวผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเกียรติยศศักดิ์ศรียศถาบรรดาศักดิ์โบราณคำกรอนยังเคยบอกว่าทายยศศักดิ์ให้ทายอาทิตย์ ถูกไหม ดาวแห่งยศศักดิ์ เข้ามาสู่ คู่มิตรกับดาวประจำตัว และเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นคู่มิตรที่ดีที่สุดอ่ะอาทิตย์กับครูเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสถือว่าเป็นคู่มิตรที่ใหญ่นะ พฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ดาวดี อาทิตย์เป็นดาวประธานแห่งระบบสุริยะจักรวาลนะให้พลังงานให้เขาเรียกว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันดีมากๆและอยู่ในภพสหัชชะที่แปลว่าชื่อเสียง นะตำแหน่งหน้าที่อะไรดีๆต่างๆนานาเนี่ยสวยงามนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูนะในการที่จะเขาเรียกว่า เริ่มต้น นะหรืออะไรดีๆต่างๆนานาเนี่ยสวยงามมากนะครับอ่ะต่อไปยี่สิบสองกุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภนะ โคจรเข้าสู่เรือนการเงินเนี่ยเห็นไหมการงานมาแล้วคู่ครองหุ้นส่วนมาแล้วโชคลาภมาด้วยมาอยู่ในเรือนการเงินด้วยแบบนี้เขาเรียกว่าการที่ดาวหลายๆดวงเนี่ยเข้าสู่เรือนการเงินเนี่ยมันก็คือมีรายได้จากหลายๆทาง นะ ดาวที่มาเนี่ยคือมาให้นะไม่ว่าเข้าเรือนไหนอะไรอย่างเงี้ย นะทีนี้ดาวเขาโคจรเข้าเรือนการเงินก็แสดงว่าเรื่องราวต่างๆนั้นน่ะเข้ามาสู่ในเรื่องของการเงิน แปรรูปแปรผลมาเป็นเรื่องของเงิน นะเห็นไหมดาวพุธดาวการงาน การงาน มาให้เงิน ดาวพุธอีกเรือนหนึ่งเป็นดาวปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนคู่ค้า มาให้เงิน ดาวศุกร์ดาวแห่งความโชคลาภดาวแห่งอลิ มาให้เงินอลิแล้วเป็นยังไงอลิเนี่ยแปลว่าแข่งขันอุปสรรค การต่อสู้เอาชนะ ความขยันขันแข็ง มีปัญหามาให้แก้แก้ได้ก็ได้เงิน อ่าเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นดาวศุกร์นี่ก็ถือว่าดีลาภะ แล้วก็อลิ แต่ก็มาให้เงินอยู่ดี นะ <laughs> ครับแล้วดาวการเงินก็คือดาวพระเสาร์เนี่ยเขาตั้งรับ เขาตั้งรับดีอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหา อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือไฮไลท์ของเดือนนี้คือดาวพระอังคารครับดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะคือสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้น บุตรบริวาร มาให้เงินอีก <laughs> แล้วไม่ได้ให้ธรรมดานะให้แบบไหนให้แบบมหาอุดดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีมังกรจะได้ตำแหน่ง มหาอุดแปลว่าสูงส่งแปลว่ายิ่งใหญ่ ดาวอังคารเป็นดาวอีกเรือนหนึ่งก็คือดาววินาศ นะวินาศเนี่ยฟังความหมายเหมือนจะไม่ดีนะอ้าววินาศมันก็แปลว่าพินาศนั่นแหละพังทลายนะครับ อีกคำศัพท์หนึ่งก็คือแปลว่า ไม่คาดฝัน นอกเหนือความคาดหมายหรือคาดไม่ถึง แล้วมาอยู่ในเรือนการเงิน เขาจะดึงเงินเราออกเหรอความเสียหายหรืออะไรไม่ใช่ครับ อันเนี้ยแปลกลับกันเลยแปลว่าจะได้เงินมาในลักษณะที่คาดไม่ถึง เงินที่คิดว่าไม่น่าจะได้แล้ว อาจจะไปทำธุรกรรม ธุรกิจ หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย แล้วคิดว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะได้แล้ว ปรากฏว่าได้ นะ วันสิ้นเดือนด้วยวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์เพราะอะไรเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยก็โคจรเข้ามาเนี่ย นะ คือดาวอื่นๆเนี่ยโคจรเข้ามาหมดแล้วถูกไหมตั้งแต่ต้นเดือนนะไล่ไปตั้งแต่วันที่สิบ สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบแปดดาวพระจันทร์ดาวเจ้าเรือนมรณะโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินได้ตำแหน่งจันทร์อดิศรนะครับ คือดาวเนี่ยเวลามันถูกธาตุเนี่ย เราจะไปอ่านว่า มันดีไม่ดีไม่ได้ดาวถูกธาตุเนี่ยดีไว้ก่อนนะครับพระจันทร์อยู่ตรงนี้เป็นประใช่ไหมเพราะอยู่ตรงข้ามกับกรกฎแต่จันทร์อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าจันทร์อดิศรเพราะดาวจันทร์เป็นดาวธาตุดินราศีมังกรเป็นราศีธาตุดินแม่ธาตุ เขาเรียกว่าแกนทวารฉะนั้นถือว่าดีนะครับ มรดก อะไรที่สูญเสียไปแล้วเห็นไหมเพราะอะไรเพราะดาวเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวอังคาร โคจรเข้าเรือนการเงินเนี่ยมันมีความเงินที่มันคาดไม่ถึงเงินที่แบบบางทีลืมไปแล้ว นะ เจ้าคุณพ่อเจ้าคุณแม่ มีไป ซื้อที่ดินที่ไหนไว้แล้วลืมขึ้นมาแล้วปรากฏว่ามาหาเจออะไรเงี้ยมันมีโอกาสนะมีมีโชคแบบไม่คาดฝันนะเห็นไหมดาวโชคลาภก็เข้าดาวการงานคือเงินเข้ามาเนี่ยพวกนี้มาให้เงินหมดสังเกตไหมเนี่ยดูที่ตารางนะครับดูที่จักรราศีเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดาวพวกนี้มาให้เงินทั้งนั้น แต่จะให้ลักษณะไหนให้แบบง่ายๆให้แบบ ไม่ง่ายมัน แตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเตือนก็คือความวุ่นวายในเรื่องการเงินบริหารจัดการการเงินให้ดี นะครับ รายได้เข้ามาหลายทางบางทีมันต้องมีเสียออกไปบางทีมันต้องวุ่นวาย ก็คือต้องโฟกัสในเรื่องเงินสักนิดหนึ่ง นะบริหารจัดการเรียกว่า money management นะครับบริหารจัดการการเงินให้ดี นะและทุกอย่างมันจะมีความมั่นคงเพราะเนื่องด้วยดาวการเงินคือดาวพระเสาร์เนี่ยเป็นเกษตราธิบดียาวๆไปถึงปีหกหก ฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูนะไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ทิศทางการเงินเนี่ยมันดีเพียงแต่ตอนนี้มันจะมาแบบถาโถมเข้ามามีเรื่องให้ต้องคิดเอาไม่เอาเอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย บริหารให้ดีนะครับตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะไปชี้ชัด แต่ละบุคคลได้ว่าเอ้ยแต่ละคนเป็นยังไงแต่ภาพรวมของชาวราศีธนูลัคนาราศีธนูเนี่ยการเงินจะเข้ามาหลายทางมาก ต้องบริหารให้ดีต้องจัดการให้ดี นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีงานจะเข้ามาเยอะ นะเห็นไหมเพราะดาวการงานก็เข้า ดาวคู่ครองก็เข้าดาวคู่ครองก็คือหุ้นส่วนมีคนมาติดต่ออยากร่วมหุ้นร่วมทุนด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันต้องบริหารนะไม่ใช่มาแล้วเอาหมดรับหมดวุ่นวาย นะครับก็ค่อยๆเลือกค่อยๆพิจารณา ค่อยๆใช้ความสามารถในการพินิจพิเคราะห์ แต่ทิศทางเนี่ยดีครับถ้าลักษณะที่เข้ามาแล้วเป็นผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนหรือเขาเรียกว่าผู้มีอำนาจบารมีเข้ามาดูแลเข้ามาช่วยเหลือท่านเนี่ยถือว่าถูกทาง เพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะคือความเขาเรียกว่าความเจริญงอกงาม ผู้หลักผู้ใหญ่ที่พึ่งที่อุปถัมภ์มาพบกับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของท่าน อันนี้ดีแน่นอนนะลัคนาราศีธนูเนี่ยถือว่าดีเรียกว่า เกรดต้นๆนะกุมภาพันธ์เนี่ยเยี่ยมนะถือว่าโอเคเลยครับและทิศทางเนี่ยดีเอาภาพรวมมาดีทั้งปีแต่ละแล้วแต่ละเดือนเนี่ย ขยับไปทีละนิดทีละนิดนะไม่ต้องรีบครับฟังคลิปกันไปเรื่อยๆเดือนมีนาเดือนเมษายังยาวอยู่อะนะแต่ภาพรวมหลักๆแล้วถือว่า ดีทั้งปีนะครับกราฟมันพุ่งนะกราฟมันพุ่งมันอาจจะมีขึ้นลงนิดๆหน่อยๆแต่ทิศทางเทรนอะกราฟอะมันขึ้นไม่ต้องกลัวครับชาวลัคนาราศีธนูดวงดีแล้วครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะช่วยสนับสนุนกดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ ใส่กระดิ่งแล้วก็สนับสนุนรายการด้านล่างนี้ได้เลยนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ